อ่ะ กลับสองแควกันไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่จองที่นั่งก่อนเลยนะเนียนไปเลยเหรอ ไปจองที่นั่งก่อนเลย ส่วนของหนูอ่ะ เอาค่ะออกมาเลย ออกมาเร็วค่ะ ออกมาเร็ว2 อาทิตย์มาใหม่ พี่ลาพี่นวลลาพี่นวลอ่ะพี่นวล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  พี่นวลโอ้ โห พี่นวลหนูไปดูหนูไม่อยากกลับถึงแล้วค่ะเอามุดมาลูก ออกมาลูกออกมาแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หนูนินแป๊บหนึ่งนะคะถึงบ้านแล้วรู้ ว่าหนูจำบ้านได้เดี๋ยวก่อน รู้เดี๋ยวหนูแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งอ่ะ โอ้โห มาเลยลงรถแล้วอย่างนี้นะลงรถแล้วอย่างนี้นะไปเลย ลงรถแล้วเบี้ยวไปเบี้ยวมาอย่างนี้